เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆในเขตของกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับหลายแห่งเลยเจอกับสภาพของฝนตกและก็สุดท้ายนะครับรถในกรุงเทพมหานครถนนหลายสายนี่เป็นแบบนี้นะครับเจิงนองไปด้วยน้ำ
เหมือนวิ่งในคลองเลยอะ เออมันอยู่ในคลองเลยค่ะ
เหมือนอยู่ในคลองฮะนี่นะครับเนี่ย
นี่มันเป็น น้ำท่วมขังรอการระบาย
รอการระบายนะฮะหลายจุดเลยมีการแชร์ภาพกันมาและก็หลายท่านเมื่อวานนี้หลายคนเนี่ยโอ้โหเนี่ยปวดท้องฉี่
อือหือ
ปวดหนักปวดเบาอยู่ในรถ้เนี่ยนานนับชั่วโมงเลยนะฮะ
โอ ค่ะ
นี่นะครับอยู่ในสภาพนี้รถบางคันก็เสียครับเขาก็แชร์ภาพกันออกมาเนื่องจากว่าตอนเย็นของเมื่อวานนี้คือฝนเนี่ยมันเริ่มมาตอนที่จะเย็นๆหน่อยบ่ายแก่ๆหน่อยนะครับนี่แล้วก็เกิดตกลงมาอย่างหนักนะครับทำให้ถนนหลายสายในกรุงเทพรวมทั้งในเขตปริมณฑลหลายจังหวัดเนี่ยเกิดน้ำท่วมขังในสูงหลายเส้นทางเลยถนนบางสายเนี่ยรถไม่สามารถขับไปได้แต่ว่าถ้าจะขับก็ไปในสภาพนี้นะครับเนี่ยขับเลนเขาเรียกว่าเลนขวาถ้าเป็นเลนซ้ายเนี่ยมันจะต่ำหน่อยน้ำมันก็จะไปขังนะครับเสี่ยงกับรถที่จะเสียว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็ทำให้การจราจรนี่ติดขัดอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นบนถนนหรือไม่ก็ทางด่วนทางด่วนก็ไม่ด่วนนะครับเมื่อวานนี้เป็นที่จอดรถเนี่ยแออัดกันมากทุกเส้นทางเลยขณะเดียวกันโลกออนไลน์ก็มีการแชร์ภาพจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ค นี่หลายรายอย่างเช่นท่านนี้นะครับโดราเอมอนเนี่ยนะครับก็โพสต์ภาพน้ำท่วมขังบนสะพานลอยพูดไม่ผิดนะครับน้ำท่วมขังบนสะพานลอย
อือหือ
นี่นะครับมันไม่ใช่ว่าน้ำท่วมบนถนนมาถึงสะพานลอยนะแต่ว่าบนสะพานลอยเนี่ยช่องระบายน้ำรูระบายน้ำมันตันครับ
ค่ะ โอ
นี่นะฮะเป็นสะพานคนข้ามมันก็ยังท่วมอีกว่าอย่างนั้นนี่นะฮะบริเวณแยกตลาดเอี่ยมถนนศรีนครินทร์เนี่ยแล้วก็ระบุในคำบรรยายบอกว่าหนีน้ำท่วมจากถนนมาได้แต่ดันเนี่ยมาเจอน้ำท่วมบนสะพานลอยแล้วก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
้
มันท่วมได้ยังไงพี่แป๊ะคือเข้าใจว่าท่อตันแต่ว่าตรงปลายสองฟากมันก็เป็นบันไดอะคะน้ำมันไม่ไหลลงไปเหรอ
นี่
อืม
คือมันก็ไหลแบบหยดติ๋งๆอ่ะคุณน้องตาล
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าโดยสภาพเนี่ยมันท่วมมาเนี่ยเหนือข้อเท้าขึ้นมานะ
อือหือ
ท่วมสูงนะคะ
คือไอ้รูช่องระบายมันตันไง มันตันนี่เขาเรียกว่าเนี่ยเป็นแห่งเดียวในโลก
อืม
น้ำท่วมสะพานลอยคนข้ามมันมีที่ไหนครับ
เขาเรียกว่าสะพานลอยน้ำ
สะพาน
ใช่
นี่นะฮะ
ลอยน้ำจริงๆโอ้
มีที่ไหนครับยกเว้นประเทศไทยประเทศกูมีเนี่ยต้องบอกแบบนี้นี่นะฮะคนโพสต์เขาบอกว่าหนีเสือปะจระเข้เป็นการกลับบ้านที่โหดมากค่ะวันศุกร์แห่งชาติว่าอย่างนั้นใน
ค่ะ
ค่ะ
จุดแรกจุดที่สองครับคุณตาลครับ
ซอยรามคำแหง 24 ค่ะน้ำท่วมขังจนรถเคลื่อนตัวกันไปช้าๆน้ำมันขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะรถเขาก็ไม่กล้าขับเร็วอยู่แล้วแล้วก็เจอลุยน้ำแบบนี้ก็ต้องปิดแอร์ด้วยนะคะไม่อย่างนั้นน้ำเข้าเครื่องข้างในดับได้เลยแล้วก็ใน
ครับ
Facebook Live เราตอนนี้มีคุณผู้ชมชมอยู่คุณอาสารายงานเข้ามาด้วยบอกว่ารามคำแหงไฟดับตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้ยังไม่ติดเลยครับ
โอ้
นี่นะครับมีปัญหาก็ส่งข้อความทักทายกันมานะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มีอีกที่หนึ่งใช่ไหมฮะคุณสองครับ
ที่ซอยศรีนครินทร์ 20 ทะลุซอยพัฒนาการ 54 น้ำท่วมทั้งซอยค่ะ นี่คอสะพานท่วมเกือบเอวเลยนะ มีคนบอกว่าเห็นรถเล็กลอยไปตามน้ำเหมือนเรือเลยค่ะ
โอ้
แล้วรถก็จอดเสียหลายคันด้วย รถติดสะสมในซอยจากถนนศรีนครินทร์
ครับ
นี่ โอ้โห
อย่างที่บอ
โอ้โฮดูเปิดประตูออก
เอ้า
กว่า
มา
โอ้โหน้ำเข้ารถ
โอ้โห
โอ๊ย
อ่ะ
นี่น้ำมันไหลออกจากตัวรถก็แสดงว่าน้ำมันท่วมรถน้ำมันเข้ารถใช่ไหมฮะก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์ไงฮะคือศุกร์สิ้นเดือนด้วยโอ้โหแล้วก็ฝนตกด้วยรถติดหนักเข้าไปใหญ่นี่นะฮะอีกมุมหนึ่งนะครับอยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์30แยก7เขตราชบูรณะในกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยต้นมะกอกความสูงประมาณสัก20เมตรฮะถูกแรงลมเนี่ยถูกแรงพายุเนี่ยพัดจนล้มมาทับบ้านไม้ครึ่งปูน2ชั้นนะฮะทำให้เนี่ยหลังคาบ้านฝาผนังและก็เพดานนี่เสียหายอย่างหนักเลยนี่นะครับเนี่ยก็หน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ชีพก็ไปครับพยายามที่จะไปตัดไปถอนเนี่ยต้นมะกอกที่ว่านี้ให้ลงมาท่ามกลางความมืดว่าอย่างนั้นเถอะแต่เขาก็มีไฟนะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เจ้าของบ้านก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับแต่ว่าบ้านนี้เสียหายเจ้าของบ้านเนี่ยคุณสิรินันท์กลิ่นสุคนเนี่ยบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยกำลังเก็บผักบุ้งอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงดังสนั่นเลยจึงรีบวิ่งออกมาดูก็พบว่าต้นมะกอกได้ล้มทับบ้านแล้วซึ่งในบ้านขณะที่ต้นมะกอกเนี่ยนะครับเนี่ยล้มลงมาก็มีคนอาศัยอยู่7คนนะครับต้นมะกอกที่ว่านี้นะครับก็ปลูกมากับพร้อมกับบ้านนั่นแหละนะฮะประมาณสัก20ปีเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยก็ได้นำเลื่อยยนต์เนี่ยและก็อุปกรณ์เนี่ยไปช่วยตัดกิ่งไม้กันออกนะฮะและก็บอกว่าเนี่ยมาเนื่องจากว่าก็เอาไปเก็บไว้ข้างๆก่อนเดี๋ยวเช้าวันนี้ก็จะไปเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งทีนี้มาดูสภาพอากาศหน่อยทางกรมอุตุนิยมวิทยาท่านว่าอย่างไรเขาบอกว่าในช่วงระหว่างวันที่30สิงหาคมก็คือในวันพรุ่งนี้ถึงวันที่3กันยายนนี้นะฮะภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้
เรื่องใหญ่เลยนะ ค่ะ อืม
นี่นะครับ
อืม ค่ะ